เพิ่มเกราะความคิด ใกล้ชิดงานวิจัย หลากหลายองค์ความรู้ ในรายการจุฬาปริทรรศน์ดำเนินรายการโดย ชยากร กำโชค
สวัสดีครับ จุฬาปริทรรศน์เพิ่มเกราะความคิดใกล้ชิดงานวิจัย พบคุณผู้ฟังทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทาง หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า วิทยุจุฬา Chula Radio Plus ชยากรกำโชค รับหน้าที่ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับ ในปัจจุบันพลังงานและเคมีภัณฑ์ที่ใช้กันอยู่แล้วล้วนแต่ผลิตจากปิโตรเลียมนะครับ ซึ่งเป็นที่เข้าใจกันดีอยู่แล้วล่ะครับว่าประเทศไทยเองไม่มีแหล่งวัตถุดิบดังกล่าวเอง ต้องอาศัยการนำเข้าวัตถุดิบดังกล่าว เพื่อนำมาใช้ตอบสนองความต้องการของประชากรในประเทศ ทั้งในครัวเรือนและภาคการผลิตครับ การพึ่งพาแหล่งปิโตรเลียมเพียงอย่างเดียวเพื่อใช้ผลิตพลังงานและเคมีภัณฑ์จึงถือเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งของประเทศไทยนะครับ จึงไม่แปลกใจเลยครับที่จะมีความพยายามในการหาทางเลือกและสิ่งทดแทนวัตถุดิบจากปิโตรเลียม และการผลิตเคมีชีวภาพถือเป็นหนึ่งในทางเลือกดังกล่าว ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากข่าวโดยทีมข่าววิทยุจุฬาครับ
Chula Radio Plus
สถาบันวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพและวิศวกรรมพันธุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีชีวภาพประยุกต์ใช้เซลล์และชีวโมเลกุล เพื่อการพัฒนาเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์ในชีวิตประจำวัน เทคโนโลยีชีวภาพถูกนำมาใช้ในการผลิตและถนอมอาหารไม่น้อยกว่า หกพัน ปีมาแล้ว อย่างไรก็ตามการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีชีวภาพไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงเท่านั้น หากยังสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีชีวภาพเพื่อสร้างประโยชน์ด้านอื่นๆได้อีกมากมาย ไม่ว่าการวิจัยพัฒนาทางการแพทย์และเภสัชกรรม ตลอดจนการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อผลิตสารเคมีและพลังงานทางเลือกสำหรับสถาบันวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพและวิศวกรรมพันธุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มุ่งเน้นงานวิจัยด้านเทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตร เทคโนโลยีชีวภาพทางอุตสาหกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพทางการแพทย์และเภสัชกรรม โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาและขยายผลงานวิจัย สู่การนำไปใช้งานได้จริง ควบคู่ไปกับการพัฒนาบุคลากรวิจัย และให้บริการวิชาการแก่สังคม ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นแหล่งความรู้อ้างอิงทางวิชาการ ด้านเทคโนโลยีชีวภาพ มีผลงานด้านวิชาการและทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หรือเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน สภามหาวิทยาลัยจึงอนุมัติให้จัดตั้งสถาบันเทคโนโลยีชีวภาพและวิศวกรรมพันธุศาสตร์ขึ้น โดยเป็นหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัย ขึ้นตรงต่อฝ่ายวิจัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในขณะนั้น เพื่อรับผิดชอบภารกิจเกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการด้านเทคโนโลยีชีวภาพ และต่อมาตราเป็นพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งสถาบันเทคโนโลยีชีวภาพและวิศวกรรมพันธุศาสตร์ขึ้น โดยมีเหตุผลในการประกาศจัดตั้งสถาบัน คือ ประเทศไทยมีผลิตผลทางการเกษตรเป็นจำนวนมาก เทคโนโลยีชีวภาพ และเทคนิคทางวิศวกรรมพันธุศาสตร์ ซึ่งมีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมแปรรูปวัตถุดิบที่ได้จากผลิตผลทางการเกษตร ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีราคาสูงขึ้น จึงมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศเป็นอย่างยิ่ง สมควรจัดตั้งสถาบันเทคโนโลยีชีวภาพ และวิศวกรรมพันธุศาสตร์ เพื่อเป็นแหล่งระดมนักวิจัยในสาขาต่างๆ ในด้านเทคโนโลยีชีวภาพและวิศวกรรมพันธุศาสตร์ ได้มาร่วมกันทำวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศ และเพื่อส่งเสริมการเรียนการสอนในสาขาวิชาดังกล่าว ตลอดจนให้บริการทางด้านนี้แก่สถานศึกษาอื่นๆด้วย ปัจจุบัน สถาบันเทคโนโลยีชีวภาพและวิศวกรรมพันธุศาสตร์ เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพและวิศวกรรมพันธุศาสตร์ โดยมีภาระหน้าที่ในการวิจัย การสนับสนุนการจัดการศึกษา และการบริการทางวิชาการเฉพาะประเด็นและเรื่องที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และภาระหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย พิมลพัฒน์ โยวผุย อ่าน
จุฬาRadio Plus
ร้อยเอ็ดจุดห้าวิทยุจุฬาคลื่นความรู้สู่ประชาชน
ขอบคุณข่าวจากทีมข่าววิทยุจุฬานะครับ ท่ามกลางปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและก็ความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติที่รุนแรงมากขึ้นครับ การวิจัยและการพัฒนาเพื่อแสวงหาทางเลือกและรูปแบบในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดความยั่งยืนจึงเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็จำเป็นนะครับ ประเทศต่างๆจึงให้ความสำคัญกับการวิจัยและการพัฒนาพลังงานทดแทนพลังงานสะอาดรวมถึงพลังงานทางเลือกรูปแบบต่างๆพลังงานที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือนวัตกรรมเคมีชีวภาพนะครับ สิ่งนี้คืออะไรไปหาคำตอบกับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐฐาทองจุลนะครับ ท่านเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพและวิศวกรรมพันธุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับก่อนอื่นอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายนิยามของคำว่าเคมีชีวภาพให้คุณผู้ฟังเอ่อเข้าใจพอสังเขปสักหน่อยครับอาจารย์แล้วก็อยากให้อาจารย์ช่วยยกตัวอย่างว่าเคมีชีวภาพเนี่ยมันใกล้ตัวเราขนาดไหนฮะ
ได้เลยค่ะ จริงเคมีชีวภาพอะค่ะ คือถ้าให้มองนะคะ คืออ่า ดูจากสิ่งที่ใกล้ตัวเราก่อนนะคะ ก็คือชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นเคมี เคมีก็คือสารเคมี ชีวภาพก็คือ bio ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คือเป็น biochemical ใช่ไหมคะ นี่ถ้าพูดถึง biochemical เนี่ยก็อ่านึกถึงอาหารที่เรารับประทานกันใช่ไหมคะ อย่างเช่นพวกโปรตีนใช่ไหมย้อนอ่าลึกลงไปอีกก็คืออ่าโปรตีนประกอบไปด้วยอะไรล่ะ มันก็คือโครงสร้างของกรดอะมิโนที่มาต่อกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของของเคมีชีวภาพ แต่ว่าถ้าให้ตีความให้มันเป็นวงกว้างขึ้นไปใช่ไหมคะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยตอนนี้ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยเราก็จะ ได้ยิน keyword ว่าเป็นอุตสาหกรรมฐานชีวภาพใช่ไหมคะนั่นแปลว่ามีการเอา วัตถุดิบนะคะที่เป็น bio-based ก็คือเป็นฐานชีวภาพมาใช้ในการผลิตสารเคมีสารสำคัญต่างๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เคมีชีวภาพก็อาจจะตีความให้กว้างลงไปอีกก็คือเป็นสมมติเป็น bio-based chemical ใช่ไหมถ้าเป็น bio-based chemical เนี่ยถ้าเกิดยกตัวอย่างของการนำไปใช้ในปัจจุบันซึ่งซึ่งเราเห็นกันอยู่แล้วเนี่ยก็อย่างเช่นพวกอ่ะ พวกแก๊สโซฮอลใช่ไหมซึ่งมีส่วนผสมของหลายๆเอทานอลอยู่ใช่ไหมคะซึ่งเอทานอลมาจากไหนเอทานอลมาจากอุตสาหกรรมการหมัก เอทานอลซึ่งใช้วัตถุดิบจากธรรมชาตินะคะก็คือเป็นอ้อยเป็นมันสำปะหลังในบ้านเรานะยกตัวอย่าง มาเป็นสารตั้งต้นในการผลิต เอทานอลนะคะและอีกอันนึงก็คือตัวไบโอดีเซลซึ่งก็ใช้พวกน้ำมันบ้านเราก็คือใช้ปาล์มใช่ไหมคะในการ ทำปฏิกิริยาแล้วเปลี่ยนเป็น ตัวไบโอดีเซลที่ใช้ ทดแทนกับตัวตัวดีเซลที่ใช้ในในใน เป็นเชื้อเพลิงสำหรับรถยนต์นะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะ
แล้วในระดับนานาชาติครับอาจารย์เทคโนโลยีด้านเคมีชีวภาพเนี่ยถูกนำมาปรับใช้ยังไงบ้างโดยเฉพาะเพื่อที่จะตอบสนองด้านความยั่งยืนแล้วก็สภาวะโลกร้อนเนี่ยครับ
อืมจริงๆเนี่ยคือถ้าถ้าเกิดพูดถึงต่างประเทศอะค่ะคือเขามีการ นำ เทคโนโลยีทางด้านเนี้ยนะคะมาใช้งานเป็นโอ้ถ้า ก็คือเป็นเป็นระดับเป็นร้อยปีแล้วนะคะก็คืออ่ะถ้าดูอย่างในอ่ะยุโรปในอเมริกาในจีนในญี่ปุ่นนะคะก็เขาก็มีการทำคือเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าอุตสาหกรรม biorefinery อ่า นะคะก็คือการเอาตัวอ่า เทคโนโลยีทางด้านนี้ค่ะมาประยุกต์ใช้ในการเปลี่ยนนะ ตัว วัตถุดิบนะคะหรือที่เราเรียกว่า feedstock นะ ที่ที่เป็น feedstock ที่ที่มาจาก ฐานที่เป็นฐาน bio ก็คือฐานทางชีวภาพนะคะซึ่งซึ่งเป็นพวกวัสดุซึ่งสามารถ หมุนเวียนกลับมาใช้ได้ใหม่เช่นพวกพืชนะคะพวก biomass ต่างๆที่ที่ที่เขาพูดพูดกันนะคะมาใช้ทดแทนพวก วัตถุดิบที่มาจากปิโตรเลียมซึ่งอันนั้นก็คือถูก classify ว่าเป็นกลุ่มวัตถุดิบที่ที่เป็น non renewable นะเพราะ loop ของมันเนี่ยกว่ามันจะ หมุนเวียนกลับมาใช้ซ้ำได้ใหม่เนี่ยเป็นระดับเป็นหมื่นล้านแสนล้านปีถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการนำมาประยุกต์ใช้งานเนี่ยเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะป้องกันสภาวะต่างๆที่ตอนนี้ที่ที่ที่เราได้รับผลกระทบกันนะอย่างเช่นนะช่วงนี้ที่เราเจอกันหนักๆเลยคือเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เกิดขึ้นมาจากการที่ เราใช้พวกวัตถุดิบที่มันเป็นพวกปิโตรเลียม feedstock นะคะหรือว่าสภาพ ที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบัน ระบบ ต่างๆที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันไม่ได้เอื้อที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมเราเราเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน ไม่ไม่ได้ save สิ่งแวดล้อมเรามากอะค่ะพอมันไม่ได้ save สิ่งแวดล้อมเรามากเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ วัตถุดิบที่มาจากฐานชีวภาพเนี่ยอย่างตอนนี้ที่เราได้ยินกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องคาร์บอนเครดิตอะไรก็ตามเนื่องจากว่าพอมันมี keyword ว่ามัน renewable เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ช่วยแก้ไขปัญหานะคะกับสิ่งที่ที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ได้นะคะ
ครับแล้วพอมองย้อนกลับมาที่ไทยตอนนี้ประเทศเราให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีเคมีชีวภาพมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือสำหรับประเทศประเทศไทยเราเนี่ยคือต้องต้องยอมรับเลยว่าช่วง จริงๆเรา น่าจะเกือบ ยี่สิบ ปีมาแล้วเนาะที่ประเทศไทยเริ่มมีการทำ road map นะคะไม่ว่าจะเป็น road map ที่เกี่ยวข้องกับ อันแรกเลยถ้าถ้าจำไม่ผิดก็คือ road map ทางด้าน bioeconomy นะคะก็คือการเอาทำเศรษฐกิจ ทางด้าน เศรษฐกิจชีวภาพเข้ามาใช้นะคะอันที่สองถัดมาก็เป็น road map ของ bioplastic นะก็คือการทำพลาสติกที่มาจากฐานที่เป็นฐานฐานชีวภาพก็คือใช้วัตถุดิบที่ที่เป็นวัตถุดิบเชิงชีวภาพมาใช้ทดแทนพวกปิโตรเลียมนะคะกับถัดมาก็คือ road map ของตัวอุตสาหกรรม biorefinery ก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ในการผลิตพวกเคมีชีวภาพนะคะอันนี้ก็คือเป็น เป็นหลักๆที่ทำนะคะแล้วก็ ที่ผ่านมานะคะที่เราจะได้ยินเรื่อง บี ซี จี Economy ซึ่งรัฐบาลขับเคลื่อนอยู่อย่างต่อเนื่องตอนนี้อันนี้ก็คือถือว่าเป็นเป็น impact สำคัญเลยถ้าเราดู เทรนด์การขับเคลื่อนอุตสาหกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็น S curve หรือ New S curve เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือถ้าเราย้อนไปดูแพลตฟอร์มที่ใช้ในการในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่พ้นนะคะอุตสาหกรรมที่ที่ว่าด้วย biorefinery รวมถึงตัว circular economy ทั้งหลายแหล่ที่ที่มันไปตอบรับกับตัว บี ซี จี เพราะเดิมเนี่ยบ้านเราคือฐานเกษตรก็คือเป็น green economy นะแต่ตอนนี้เนี่ยเราเริ่ม consider bio economy ด้วยแล้วก็ตัว circular economy ด้วยก็คือเป็น บี ซี จี นะคะซึ่งมันก็จะสร้างเป็น ecosystem ใหม่ให้บ้านเรานะคะ
ครับที่ผ่านมาอาจารย์ได้พัฒนานวัตกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพบนฐาน Biorefinery นะครับสิ่งนี้คืออะไรแล้วก็นำไปใช้งานจริงอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะก็จริงขอขอเล่านะคะก็คืองานวิจัยที่ที่ที่เราทำกันนะคะก็คือในใน Center of Excellence ในสถาบันนะคะก็เราใช้ตัววัตถุดิบนะคะที่ที่มาจาก ตัว ฐานชีวภาพนะคะก็คืออย่างยกตัวอย่างเช่นสมมติเราทำกระบวนการ fermentation ก็คือเราทำหยิบตัววัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มแป้งหรือน้ำตาลนะคะแป้งก็คือบ้านเราก็คือแน่ๆก็คือตัวตัวมันสำปะหลังใช่ไหมคะก็คือเราก็เริ่มจาก ตัว first generation feedstock ก่อน ก็คือง่ายๆก็คือแป้งน้ำตาลก็คือเป็นกลุ่มที่มันเป็น edible นะคะ เอามาแปลงแทนที่มันจะกลายเป็น อาหารหรืออะไรก็ตามที่มันก็จะมีราคานะคะอยู่อยู่แค่ค่าค่าหนึ่งใช่ไหมคะทีนี้ถ้าสมมติว่าเราสามารถ หาเทคโนโลยีหรืออะไรก็ตามแต่มาเปลี่ยนมันให้กลายเป็น สารเคมีหรือสารตัวกลางที่มันมีมูลค่ามากกว่าอาหารที่เราเป็นอยู่ที่เราที่เราที่เราผลิตอยู่ใช่ไหมคะนั่นก็แปลว่าเราไปสร้าง margin ใหม่ให้มันก็คือได้มูลค่าเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็คือเป็นเป็น step แรกที่เราทำนะคะ ซึ่งตัวอย่างของตัว สารเคมีหรือว่า intermediate ที่เราทำเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มที่เป็น organic acid ซึ่งเป็นสารตั้งต้นเป็นเป็น intermediate ที่ใช้ในการผลิตพลาสติกชีวภาพนะคะ แล้วก็กลุ่มพวกที่เป็นแอลกอฮอล์นะคะในที่นี้ก็คือหลักๆเลยก็คือเป็นเป็นเอทานอลซึ่งเอทานอลเนี่ยคนอาจจะมองแค่ว่าเอ้ยเอาไปทำเป็นพลังงานเป็นเชื้อเพลิงไป mix กับตัวแก๊สโซลีนมาเป็นแก๊สโซฮอลหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่ จริงๆเอทานอลเนี่ยมี หลายๆแอปพลิเคชันที่เอาไปใช้ได้ ซึ่ง หนึ่งในแอปพลิเคชันที่น่าสนใจก็คือ เขาเอาไปใช้เป็นสารตัวกลาง เป็นสารตั้งต้นในการผลิตตัว เอทิลีนนะคะ ซึ่งจากเอทิลีนเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ในการผลิตเป็น ตัว พี อี ก็คือเป็นเม็ดพลาสติก ก็คือเป็นโพลีเอทิลีนนะคะ ซึ่งซึ่งใช้ในการเป็นเป็นใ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 นอุตสาหกรรมพลาสติกในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นก็แปลว่าเราจะได้โพลีเอทิลีนซึ่งเป็น bio-based นะคะ ซึ่งโอเค นั่นหมายความว่าเราก็ไม่ต้องไปพึ่งพา ตัว ปิโตรเลียมไม่ต้องพึ่งพาน้ำมันและไม่ต้องพึ่งพาพึ่งพาแก๊สธรรมชาติแล้วถ้าเราสามารถเปลี่ยนแป้งและน้ำตาลให้เป็นเอทานอลได้ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน อีกหนึ่งตัวอย่างที่เราทำนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราไปดูถึงตัว อุตสาหกรรม biorefinery อะค่ะ คือเขาจะมี คล้ายๆว่าเป็นพีระมิดเขาเรียกกันว่าเป็นพีระมิดของ biorefinery ซึ่งเขาก็จะมีการทำ classification นะคะในการแบ่ง ลำดับลำดับขั้นนะคะของ ของ มูลค่าเพิ่มแล้วก็ตัว market share ที่อยู่ในตลาดนะคะ ซึ่ง ในพีระมิดเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยสี่ชั้น ชั้นแรกเนี่ยว่าด้วยเชื้อเพลิงชีวภาพ ก็ว่าด้วยการผลิตนะการเปลี่ยนวัตถุดิบนะคะ ให้ กลายไปเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพอย่างเช่นยกตัวอย่างเมื่อกี้เป็นเอทานอลนะไปไปทำเป็นแก๊สโซลีนเอ่อโทษแก๊สโซฮอลนะคะหรือว่าการผลิตไบโอดีเซลนะคะอันนี้ก็คือเป็นเป็นฐาน ซึ่งโอเค มันจะมีส่วนแบ่งในตลาดค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามูลค่าเนี่ยถ้าเทียบแล้วเนี่ยมูลค่าเอ่อ margin ที่สร้างเนี่ยไม่ได้เยอะมาก เพราะว่ามันถูกตรึงด้วยราคาของน้ำมัน ซึ่งมัน fix อยู่แล้วว่าเอ๊ะเราขายได้ด้วยราคาเท่านี้บาทแหละ นี้ถัดมา step ที่สองเนี่ยก็ว่าด้วยการผลิต biochemicals หรือว่า bioplastic นะคะสองสามเนี่ยเขา overlap กันอยู่นะคะไอไอ biochemical ในที่นี้ก็คือหมายถึงตัวแพลตฟอร์ม chemical ซึ่งมันจะเป็นสาร intermediate รวมถึงตัว bioplastic ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้ใน อุตสาหกรรมต่างๆ มันก็จะกระจายไปด้วย ได้หลายๆ sector เลยนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นเป็นชั้นสองสามที่ค่อนข้างใหญ่มานิดนึง แต่ว่าส่วนแบ่งเนี่ยจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เยอะ เยอะเท่าตัวเชื้อเพลิงชีวภาพนะคะ แต่ว่า margin ที่สร้างมันก็จะเยอะขึ้นมานะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็คือฐานมันยอดมันข้างบนเลยก็คือกลุ่มที่เป็น pharmaceutical product หรือว่าพวก nutraceutical ตอนนี้ที่เราเริ่มได้ยินเลยเนาะที่แบบ มีชื่ออะไรแปลกๆที่ฟังแล้วมันติดตลาดเนี่ยใช่ไหมเอ่อเอ่ออย่างเช่นอ่าพวกอ่าผลิตภัณฑ์พวก functional ingredient functional food ใช่ไหมอาหารที่เอ่อกินแล้วทำให้ เอ่อเหมือนกับว่ามี lifelong คือมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือเป็นอาหารเสริมต่างๆ ซึ่งก็สามารถผลิตได้จากแพลตฟอร์มนี้เช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงพวกยาต่างๆ พวก biologic ต่างๆ ก็ใช้แพลตฟอร์มของ Biorefinery ในการผลิตได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็จะเป็นเป็นเอ่อ อีกอีกส่วนหนึ่งของงานวิจัยที่ที่ที่ทางกลุ่มวิจัย ทางสถาบันทำอยู่นะคะ
ครับเอ่อเมื่อครู่อาจารย์พูดคำว่า บี ซี จี Economy นะครับหรือว่าเศรษฐกิจชีวภาพครับอาจารย์อุตสาหกรรม
ค่ะ
Biorefinery มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชีวภาพซึ่งตอนนี้ทุกคนพูดถึงเยอะมากนะครับจะมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์
ตัว Biorefinery ใช่ไหมคะ
ครับ
ขับเคลื่อนอุตสาหกรรม บี ซี จี ยังไง คืออย่างที่บอกว่า ตัว Biorefinery เนี่ยมันคือตัวตัวแพลตฟอร์มก็คือว่าด้วยกระบวนการผลิต กระบวนการในการเปลี่ยน นะคะวัตถุดิบให้กลายไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ที่ที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพูดว่า มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรยังไง คือขอยกเป็นเคสตัวอย่างเนาะอ่าอย่างเช่นอ่าเคสตัวอย่างที่ที่เห็นชัดๆก็คืออ่าตัวระเบียงเศรษฐกิจ
อืม
อุตสาหกรรมเนาะตัวตัวอี
ครับ
อี ซี เนาะกับ อี อี ซี ไอ ใช่ไหมคะคือ อี อี ซี เนี่ยก็คือคล้ายๆเป็นอ่าเป็นหนึ่งนิคม ซึ่งเป็นนิคมที่อ่าไปดึง ไฮเทคต่างๆนะมาลงแล้วทำให้ประเทศไทยเหมือนกับว่า ขับเคลื่อนถูกขับเคลื่อนไปด้วยระบบเศรษฐกิจตรงนั้นใช่ไหมคะเพราะมันเป็นคือระเบียงเศรษฐกิจใช่ไหมคะซึ่ง หนึ่งใน ตัวแพลตฟอร์มหรือว่าอุตสาหกรรมที่ถูกเลือกไปลงที่ อี อี ซี เนี่ยก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่ที่ ที่เกี่ยวข้องกับ Biorefinery ยกตัวอย่างเช่น ที่ทราบข้อมูลมาก็คือจะมีบริษัทจากประเทศญี่ปุ่นนะคะที่ที่เขาทำเส้นใยที่เป็นเส้นใยแมลงมุมเส้นใยแมงมุมสิเส้นใยแมงมุมเนาะชื่อ Spiber นะคะก็คือเขาใช้เทคโนโลยีชีวภาพในการที่ ไปตัดต่อพันธุกรรมของตัวใยแมงมุมซึ่งมันก็จะมีความ แข็งแรงระดับหนึ่งใช่ไหมคะเสร็จสุดท้ายเนี่ยเขาก็คิดค้นพัฒนาเอาไอ้พันธุกรรมที่ของของแมงมุมเนี่ยที่ทำไอ้เส้นใยตัวนั้นออกมาเนี่ยซึ่งมันเป็นเป็นเส้นใยที่เกิดขึ้นมาจากโปรตีนใช่ไหมคะใส่เข้าไปในตัวแบคทีเรียแล้วทำให้แบคทีเรียเนี่ย มันแสดงออกเนาะแล้วก็ผลิตไอ้ตัว สารที่มันเป็นสารตัวกลางที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันทำให้พอไปทำปฏิกิริยาต่อไปเนี่ยแล้วมันทำให้เกิดเป็นเส้นใยที่มันมีความแข็งแรงคล้ายๆกับใยแมงมุมนะคะแล้วก็มีวัตถุประสงค์เขาสุดท้ายเนี่ยก็คือทำไปเป็นเส้นใยพลาสติกทดแทนพลาสติกก็คือเป็นเป็นเป็น high end เป็น high high end product ออกมา อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในในนวัตกรรมเนอะที่ที่ถูกแปลงมาเป็นเทคโนโลยีแล้วก็ถูกแปลงมาเป็นอุตสาหกรรมซึ่งเอาไปลงในเขตพื้นที่ อี อี ซี เช่นเดียวกันกับ ในทางที่ขนานกันคือตัว อี อี ซี ไอ ก็คือมันเหมือนกับว่าเป็น incubation center ที่เขาตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกันเพราะฉะนั้นตัว อี อี ซี ไอ เนี่ยตัวที่ไป support อ่า หนึ่งในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับ biorefinery ก็คือตัว Biopolis ที่ทางสวทช.เขารับเป็นเจ้าภาพในการจัดตั้งนะคะแล้วก็ทำตัวโรงงานต้นแบบนะคะซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเรามี incubation center แล้วในขณะเดียวกันเราก็มีพื้นที่ที่จะทำให้อุตสาหกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผ่านการบ่มเพาะใน incubation center เนี่ยสามารถถูก transform เนี่ยแล้วเกิดเป็นอุตสาหกรรมใหม่ในพื้นที่ อี อี ซี อันนี้มันก็จะเห็นลักษณะของ ecosystem ว่าด้วย อุตสาหกรรม biorefinery ที่ไป support นะ เศรษฐกิจตัว บี ซี จี economy ได้อะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ
ครับ
ecosystem ที่เกิดขึ้น
ครับแล้วนอกจากงานวิจัยที่พูดกันข้างต้นนะครับอาจารย์ตอนนี้อาจารย์ได้ทำงานวิจัยด้านเคมีชีวภาพอื่นๆอะไรอีกบ้างครับ
อ่าตอนนี้ค่ะที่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 ทำอยู่อะค่ะก็คือหลักๆเลยเราก็โฟกัสอ่าการผลิตนะสารเคมีแพลตฟอร์มผ่านกระบวนการทางทาง bioprocess ก็คือที่ lab เนี่ย ที่ที่ทำอยู่ก็คือเราเราอ่ามีความเชี่ยวชาญนะคะทางด้าน การทำ microbial fermentation การทำ microbial process scale up นะคะก็คือว่าด้วยการเอา เทคโนโลยีนะการเอาจุลินทรีย์มาใช้ประโยชน์นะคะอ่าแล้วก็สร้างเป็นแพลตฟอร์มของกระบวนการผลิตสารเคมีสำคัญต่างๆนะคะโดยที่วัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่ม วัตถุดิบที่ที่เป็น bio-based feedstock นะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นเมื่อกี้แป้งนะหรือว่าน้ำตาลแล้วก็ตอนนี้ aim ถัดมาของเราค่ะเนื่องจากว่าแป้งน้ำตาลเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่ ถูกจำแนกว่าเป็นอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบอกว่าเอ้ยเราไปเอาอาหารนะมาใช้ในการผลิตสารเคมี อ่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีแบบ food shortage แน่ๆมีภาวะการขาดแคลนอาหารเพราะว่าเราไปแย่งอาหารเนอะแย่งพืชอาหารมาใช้ในการผลิตของที่มันไม่ใช่อาหารนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองหาทางเลือกนะที่เป็น option ที่โอเคงั้นเราหาวัตถุดิบทดแทนที่ไม่ใช่อาหารโดยตรงไม่ใช่แป้งไม่ใช่น้ำตาลโดยตรงแต่ว่ายังเป็นกลุ่ม bio-based feedstock อยู่นะอย่างเช่นในที่นี้ก็คือเป็นพวก food waste นะหรือพวก food residue พวก feed residue อย่างเช่นอ่ะสมมติเวลาที่เราอ่าปลูกมันสำปะหลังใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาเอาหัวมันมาแล้วไป extract เอาแป้งออกเศษที่เหลือของมันดูซิว่าเราสามารถเอามาทำอะไรต่อได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ based on ตัว bioconversion technology ของเรานะคะเอามาใช้แปลงไอ้พวกวัสดุเหลือทิ้งเนี่ยแทนที่มันจะกลายเป็น food waste หรือว่าเป็น agricultural residue ที่เหลืออยู่เนี่ยเรามาใช้ประโยชน์ผ่านกระบวนการทาง bioprocess ของเราแปลงให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราสนใจอยู่ตอนนี้ค่ะนอกจากจะเป็นกลุ่มสารเคมีที่เป็น intermediate ที่ใช้ในการผลิต พลาสติกชีวภาพแล้วเนี่ยเราก็สนใจกลุ่มที่เอาไปใช้ในการผลิตพวก functional food functional ingredient ด้วย ค่ะนี่ก็คือเป็นงานวิจัยที่เราทำอยู่
ครับ ครับผมได้ไปอ่านบทสัมภาษณ์อาจารย์นะครับอาจารย์อาจารย์ก็ได้ย้ำถึงความสำคัญของนโยบายเนาะที่จะมีส่วนในการที่จะขับเคลื่อนพัฒนาเทคโนโลยีเคมีชีวภาพครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ช่วยย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านโยบายเออสำคัญอย่างไรแล้วในต่างประเทศเนี่ยได้ใช้นโยบายเป็นเครื่องมือยังไงบ้างในการที่จะผลักดันเทคโนโลยีเคมีชีวภาพอะครับ
ก็คือนโยบายค่อนข้างสำคัญเนอะเพราะว่าเอ่ออย่างยกตัวอย่างค่ะอย่าง งานวิจัยที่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 กลุ่มวิจัยทำในสถาบันเนี่ยเนื่องจากว่างานวิจัยเราค่อนข้างคือเราทำตั้งแต่ระดับที่เป็น lab scale นะคะก็คือตั้งแต่ที่เป็นระดับที่เป็น innovation ขึ้นมาเลยเป็นเป็นองค์ความรู้เป็นการสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย วัตถุประสงค์ของเราจริงๆเนี่ยเราต้องการที่จะ translate งานของเราสู่การนำไปใช้จริงนะคะ กับภาคอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ย นั่นหมายหมายความว่างานวิจัยจากห้องแลบเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าถ้าเทียบเป็น ที อาร์ แอล เราก็จะจบที่ประมาณ ที อาร์ แอล สาม นะคะ สอง สาม อันนี้ก็คือได้ได้คล้ายๆกับว่าได้ต้นแบบได้สภาวะที่ทดลองเราทำได้จริงในห้องปฏิบัติการใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยถ้าว่าด้วยอุตสาหกรรมทางด้าน biorefinery นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องมีการพิสูจน์ว่าไอ้สิ่งที่เราทำได้ในห้องปฏิบัติการเนี่ย based on การใช้เครื่องแก้วของเราเนี่ยถ้ามันไปขึ้นเป็นลายการผลิตจริงนะผ่านเป็นใช้เครื่องมือจริงที่มีความ เทียบเคียงเสมือนกับที่จะต้องถูกใช้ในอุตสาหกรรมเนี่ย เทคโนโลยีที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงไหมมัน proven ไหมนั่นก็แปลว่าเราต้องทำ translational research นั่นหมายถึงว่างานวิจัยเราเนี่ยก็จะขึ้นจาก ที อาร์ แอล สาม สี่เนี่ยขึ้นไปถึงระดับ ห้า หก บางครั้งขึ้นไปแตะถึง เจ็ด ใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันหมายถึงเ, เงินที่จะต้อง invest มามามาในในในงานวิจัย ซึ่ง อดีตเนี่ยต้องต้องยอมรับเลยว่าการหาทุนวิจัยที่เป็นทุนจากภาครัฐเนี่ยเพื่อขับเคลื่อนตรงนี้ น้อยมากส่วนใหญ่งานวิจัยช่วงแรกที่ที่ทำอยู่เนี่ยการการที่จะได้ทำ translational research เนี่ย based on การทำงานวิจัยร่วมกับภาคเอกชนนั่นแปลว่าเอกชนเขาต้องมีโจทย์แล้วเขาสนใจเขาถึงจะมา invest แล้วก็จ้างเราทำวิจัยนะ แต่ว่าช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มตั้งแต่เริ่มที่ มีการทำ road map bioplastic นะคะเริ่ม ประเทศไทยเริ่ม ประกาศใช้นโยบาย บี ซี จี อย่างจริงจังเนี่ย เงินทุนวิจัยทางด้านนี้ค่อนข้างมีเยอะจากภาครัฐยกตัวอย่างอย่าง พี เอ็ม ยู ซี นะคะของ ตัวหน่วยหน่วยทุนบปขเองนะคะแล้วก็ ตัวสวกเองเนี่ยที่ ให้เริ่มให้ทุนให้ทำวิจัยที่ที่เป็นระดับที่เป็น translational translational research ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย นั่นก็แปลว่านโยบายระดับประเทศเนี่ยค่อนข้างมีมี direction ที่ที่ชัดเจนแล้วนะซึ่งอันนี้ก็จะคล้ายๆกับในต่างประเทศที่เขาก็จะมีโปรแกรมการขับเคลื่อนเยอะแยะมากมายอย่างในญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีเนโดนะคะอันหนึ่งแล้วก็อย่างในในอเมริกาก็จะมีพวกเอ่อ ดี โอ อี ในยุโรปเนี่ยโอ้มีหลายโปรแกรมมากมายเลยที่ที่ใช้ในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมพวกนี้ค่ะ ค่ะก็อันนี้ก็คือนโยบายคือ
ครับ
เป็นสิ่งจำเป็นนะคะที่จะทำให้นักวิจัยได้มีโอกาสได้ทำงานวิจัยแล้วก็ได้นำผลงานวิจัยไปใช้จริงนะคะค่ะ
ครับ วันนี้เสียดายที่เวลาน้อยมากๆนะครับ จุฬาปริทรรศน์ต้องขอขอบพระคุณครับ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณัฐฐาทองจุลนะครับ รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพและวิศวกรรมพันธุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอบพระคุณอาจารย์ที่ให้เกียรติรายการนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
พบจุฬาปริทรรศน์เพิ่มเกราะความคิดใกล้ชิดงานวิจัยได้ใหม่วันอาทิตย์หน้านะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทาง หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า วิทยุจุฬา วันนี้ชยากรกำโชคลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ติดตามฟังมิติใหม่ของงานวิจัย ในรายการจุฬาปริทรรศน์ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ทุกองค์ความรู้จะอยู่คู่คุณตลอดไป